One piece bountyrush。
เอาละครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ ChinLi Channel นะฮะวันนี้ก็มาอยู่กับตัวละครเซนโตมารุร่างโล่แดงเลเวลร้อยกันบ้างนะผมแต่ว่ารอบนี้เนี่ยผมไม่ได้เล่นเองนะผมเพราะผมไม่ได้สุ่มนะฮะ gameplay นี้จะเป็น gameplay ของคุณปายจากเรือ โฟร์ อี นะผมที่เขาสุ่มได้แล้วก็เล่นตัวละครตัวนี้มามากพอสมควรนะผมตั้งแต่ตัวละครนี้เข้ามาเลยก็ว่าได้นะฮะจนถึงตอนนี้ที่คลิปถูกอัดไว้เลยนะผมได้เลยว่าถ้าเข้าไปดูใน rank เนี่ยชื่อเขาน่าจะต้องติดหนึ่งใน top ร้อยของเซนโตมารุใน rank เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมซึ่งปัจจุบันที่ผมตัดคลิปอยู่นะผมคุณปายก็อยู่ที่ rank ยี่สิบสองแล้วนะฮะก็เดี๋ยวเรามาดูกันละกันนะผมว่าตัวละครนี้จะสามารถทำออกมาได้ดีแค่ไหนใน meta ปัจจุบันนะผมจะรับมือโรเจอร์ได้ไหมนะฮะก็เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
これだけ暴れたらもう十分だろう。
มาอยู่เกมแรกนะผมกับตัวละครเซนโตมารุกับด่านมารินฟอร์ดนั่นเองนะผมฝั่งตรงข้ามมีโรเจอร์หนึ่งตัวนะผมมาดูว่าคุณปายเขาจะเล่นยังไงนะฮะผมกับแมตช์นี้นะฮะเริ่มมาก็ตาม nature ของสายโล่ทั่วไปเลยผมก็คือดึงธงแรกแล้วก็เติมเกจธงไปนะผมข้อเสียของเซนโตมารุเลยนะผมก็คือชาร์จเกจธงแบบมีศัตรูยืนไม่ได้นะผมอันนี้ก็อาจจะเป็นอะไรที่แอบลำบากนิดนึงนะผมถ้าเกิดว่ามีศัตรูมาจี้และรอจะบุกธงหรือจะดึงธงเรานะฮะที่ไม่ใช่โรเจอร์นะเพราะโรเจอร์เนี่ยผมว่าเซนโตมารุเนี่ยกันได้แทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะผมถ้าเป็นคิดรอเนี่ยก็อาจจะเป็นอีกเรื่องนึงนะผมอุ้ยดอสสวยครับผมโอ้โหจามไปหนึ่งทีแล้วก็ทุบหัวเลยโอ้โหไม่ใช่ลูฟี่ตัวปลอมเนี่ยจะทุบหัวแบะไปเลยนะผมโคตรแรงเลยนะอุ้ยโรเจอร์ปาดหนึ่งครั้งนะฮะแต่ว่าเหมือนไม่ค่อยเข้าเลยเพราะเด้งเลือดสู้นะผมเพราะเลือดมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะฮะ คุณปายก็ต้องมาโซนนิกะไว้นะผมไม่ให้นิกะมันมาดื้อดึงธงนะฮะและเหมือนว่าธงสองเรากำลังนูกันใหญ่เลยนะผมแต่ว่าเพื่อนเรานะผมสามารถดึงธง บี ได้นั่นเองนะผมคุณปายน่าจะไปเลยปะเนี่ยโอ้โหดูจากท่าทางแล้วน่าจะใช่แล้วเนี่ยวิ่งไปธง บี เลยนะผมเหมือนจะเป็นการเพิ่ม space ให้เพื่อนเราด้วยนะผมให้เรามีพื้นที่ในการเล่นมากขึ้นนะผมแล้วก็ดึงฝั่งตรงข้ามเนี่ยให้มาเล่นกับคุณปายเยอะๆนะผมมาดูว่าจะทำกันได้หรือเปล่านะผมกับตัวละครเซนโตมารุไอ้โหลูฟี่ดูท่าเดิมเลยเรียกว่าเป็นลูฟี่ปลอมนะเนี่ยโดนขวานจามหัวแบบนี้นะฮะ แล้วก็โซนธงไว้นะผมน่าจะเติมเกจธงก็ดูเหมือนจะเติมเกจไวพอสมควรนะครับผมแต่ปัญหาหลักๆของตัวละครตัวนี้ที่ผมมองไว้น่าจะเป็นคิดรอนะฮะว่าจะกันอยู่หมัดหรือเปล่านะผมแล้วตอนนี้เขาติด boost ด้วยนะผมแล้วโดดมาหาจริงๆด้วยโหแรงอยู่นะนะเพราะเขาติด boost นะผมแล้วก็เอาขวานทุบหัวไปหนึ่งทีนะผมแต่ไม่ค่อยเข้าเลยนะผมเขาค่อนข้างถึกนะฮะมาดูว่าคุณปาเขาจะแก้เกมยังไงนะผมโอ้โหต้องใช้ knockback ด้วยแต่ skill หนึ่งมาไม่ทันนะผมนี่เป็นที่มาว่าทำไมเราต้องใส่ย่น cooldown skill หนึ่งนะผมไม่งั้นน่ะไม่มี knockback มากพอที่จะขัดตัวละครอย่างคิดหล่อได้ทุบไปอีกทีนึงกระเด็นอยู่นะผมน่าจะใกล้ติด boost แล้วนะฮะถ้าติด boost น่าจะตีเข้านะผมโอเคคิดหล่อเขาดื้อเขาสวนอ่ะตั้งเคาน์เตอร์ปุ๊บเขาตี โอ้โหแล้วตีด้วยไงล่ะโดนไปเต็มดอกค่อนข้างเจ็บเลยนะฮะตอนนี้เลือดคิดรอต่ำกว่าครึ่งหลอดแล้วแปลว่าติดสถานะข้ามดึงธงได้นะผมไม่ว่าจะเป็นร่างไหนก็ตามนะครับผมโอ้โหแล้วดอทมาไม่ทันนะผมแล้วโดนตัดดอทด้วยนะผมโชคดีที่ยังไม่ตายนะผมแล้วก็โอ้เคาน์เตอร์โคตรสวย หยุดยั้งคิดรอไว้ได้ด้วยนะผมแล้วเขาติดห้ามดึงธงด้วยไงน่าจะต้องสลับอีกตัวมาเล่นแต่ว่าสลับอีกตัวมาก็ไม่รอดอยู่ดีนะผมเพราะสามารถติดสถานะบล็อกธงได้นั่นเองนะครับนี่ไงทุบไปหนึ่งทีโอ้โหดึงธงไม่ได้อย่างนี้ก็แย่อยู่นะผมต้องฆ่าเท่านั้นเลยนะฮะและ skill เคาน์เตอร์ขึ้นมาอย่างบ่อยเลยนะผมถ้าเกิดเคาน์เตอร์ติดนะผมจะมีการย่นด้วยนะผมยิ่ง knockback ในธงได้ยิ่งย่นอีกนะผมแล้วเคาน์เตอร์อืมเคาน์เตอร์สวยจัดอีกแล้วนะผมเป็นผมเป็นคิดรอเนี่ยผมกำหมัดแล้วนะถ้าจะเคาน์เตอร์ติดบ่อยขนาดนี้นะผมแล้วจะ โดนขัดซะก่อนนะผมไม่งั้นเอาขวานทุบหัวคิดรอตัวนั้นไปแล้วนะฮะโอ้โหแล้วตอนนี้นะผมเหลือแค่สิบวิสุดท้ายนะผมจะได้ไหมนะผมฝั่งตรงข้ามมีสายวิ่งหนึ่งตัวคือคิดรอนะผมต้องหยุดยั้งคิดรอตัวนี้ให้ได้นะฮะแต่มันมีอีกตัวหนึ่งที่กำลังแอบเนี่ยดึงธงสองแล้วมันดึงได้ด้วยมันเป็นนิกะนะผมแต่ว่าโชคดีที่เพื่อนสามารถดึงกลับมาได้นั่นเองนะผมก็น่าจะจบไปเป็นที่เรียบร้อยผมสำหรับเกมแรกนะผมตาแรกก็ยืนเต็มๆเกมไปเลยนะผมแต้ม เจ็ดพัน กว่าเลยนะฮะ
待ちくたびれたぜ。これだけ暴れたらもう十分だろ。
มาอยู่เกมที่สองกันบ้างนะผมกับด่าน Water Seven นะผมรอบนี้เรามีโรเจอร์นะผมที่ใจดีนะผมดึงธงแรกให้ซะด้วยนะฮะไม่เป็นไรฮะผมก็ยืนชาร์จเกตธงต่อไปนะผมเหมือนธงสองเราจะไม่ถูกดึงนะผมยามาโตะเอสน่าจะต้องมาดึงให้นะฮะโชคอย่างดีนะผมเหมือนจะดึงธงสามได้ด้วยนะผมโอ้โหเอาเรื่องจัดๆนะผมโรเจอร์นะผมแต่ว่าคิดรอกับโรเจอร์มันมาบุกบ้านเรานะผมตั้งเคาน์เตอร์รอสวยๆแล้วก็นี่ไงเคาน์เตอร์สำเร็จนะผมแต่ว่าเขาเป็นอมตะนะผมใช้ท่าหนึ่งไปไม่เป็นไรตีธรรมดาสามฮิตก็บล็อกธงแล้วนะผมแล้วก็ทุบไปอีกทีนึงนะผมโรเจอร์ถึงกับต้องวิ่งหนีเลยนะผมเหลือไว้แต่คิดรอที่ติดสถานะบล็อกธงนะผมต้องแปลงร่างเป็นรอนะผมไม่งั้นไม่ได้เคาน์เตอร์สวนอมตะผมเพื่อกัน damage นะผมก็ถือว่าเป็นวิธีในการรับมือคิดรอถ้าจะโดนบีบหัวได้ดีเลยนะฮะไม่งั้นคือเรารับ damage เต็มๆอาจจะเจ็บได้ผมตามไปทุบหัวซะด้วยนะผมกลายเป็นร่างคิดพอดีนะผมก็ติดสถานะห้ามดึงธงนะครับผมน่าจะต้องสลับอีกรอบหนึ่งมาเป็นรอนะผมแต่ว่ารอเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ติดสถานะได้นะผมตีสามทีก็น่าจะหลุดนะผมเขาต้อง dodge หลบมาอุ้ย dodge สวยครับผมแล้วก็ตีโอ้โหเลือดต่ำขนาดนี้ยังไงก็น่าจะดึงธงจากเซนโตไม่ได้แล้วนะผมต้องหาวิธีรีเลือดนะผมไม่งั้นเล่นไม่ได้หรอกนะผมโดนทุบไปทีหนึ่งนะผมเกือบตายเลือดแดงเลยนะผมตอนนี้ดึงธงไม่ได้นะฮะต้องเปลี่ยนตัวมาเล่นเลยนะผมเอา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 โอ้โหเคาน์เตอร์พลาดไหมโอ้ไม่พลาดด้วยถือว่าติดเฉยเลยนะผมถือว่าระยะในการโฮเคาน์เตอร์เนี่ยนานกว่าร่างเก่าเยอะเลยนะผมปกติมันน่าจะโดน damage แล้วนะผมทุบไปอีกทีนึงโอ้ยหัวแตกนะผมฝั่งตรงข้ามถึงกับกดสติ๊กเกอร์เลยนะผมแล้วจะไปทางไหนต่อดีนะผมอ้าวน่าจะกลับไปธงแรกนะผมน่าจะไปเติมเกจนะฮะเพราะว่าตรงกลางเนี่ยมีเซนโตมารุอยู่แล้วตัวหนึ่งนะผมเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่น่าจะต้องไปซ้อนกันให้เสียทรัพยากรเปล่าๆนะผมแล้วก็ยืนโซนไว้นะฮะ คือถ้าไปซ้อนกันเยอะๆเนี่ยเวลาโดนคนมาบุกธงบ้านอะไรอย่างเงี้ยเราจะกลับไม่ทันนะผมเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีความจำเป็นอะไรที่จะต้องไปซ้อนกันนะผมแต่เพื่อนเราเอาอยู่นะฮะนอกจากเพื่อนเราจะไม่ไหวจริงๆเนี่ยผมเราค่อยไปซ้อนนะผมและนั่นไงผมมีคนนั่งเรือมานะผมมาบุกธงสองบ้านเราเป็นใครฮะ โรเจอร์นั่นเองนะผมมาดูว่าจะรับมือไหวไหมนะผมทุบไปหนึ่งทีนะผมแต่ว่าโรเจอร์ยังสามารถดึงธงได้เพราะเขาเลือดเต็มนะผมแล้วคุณปายเดินเข้าไปใส่แบบนี้กดเคาน์เตอร์โอ้โหแล้วติดด้วยนะผมโดยที่โรเจอร์ยังดึงธงอยู่นะผมเพราะว่าการกดเคาน์เตอร์ของตัวละครตัวนี้ผมมันจะมี damage หนึ่งฮิตนะผมทำให้ฮาคิระเบิดนั่นเองนะผมมันเลยเคาน์เตอร์ติดนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะกดเคาน์เตอร์ต่อหน้าโรเจอร์ได้เลยนะผมเพื่อจะเอา knockback นะผมเพื่อในการฟื้นฟูเลือดนะผมหรือว่าย่น cooldown skill สองให้มีใช้อีกรอบหนึ่งก็ได้เหมือนกันนะฮะเอาโรเจอร์ตัวนี้มันดื้อทุบไปหนึ่งทีครับผมติดบล็อกดึงธงนะผมแต่เกมยังเหลือเวลาเยอะเกินไปนะผมน่าจะต้องติดอีกรอบหนึ่งเพื่อ confirm ว่าเขาจะดึงธงไม่ได้จนจบเกมนะผมก็ตั้งเคาน์เตอร์รอวิ่งขนาดนี้เลยนะผมแล้วติดด้วยนะผมเรียบร้อยครับผมโรเจอร์ก็ปล่อยให้ทิ้งไว้อยู่ตรงนี้เลยผมทิ้งไว้กลางทางเลยนะผมจังหวะนี้นะฮะคือเขาน่าจะดึงธงไม่ได้แล้วนะผมจนกว่าจะจบเกมนะผมเป็นอะไรที่โคตรทรมานเลยนะฮะติดบล็อกดึงธงช่วงท้ายเกมนะผมแล้วไม่สามารถล้างสถานะได้ด้วยแล้วโอ้โหโอเด้งพลิกสถานการณ์แล้วทุบนี่กะตายด้วยนะผมตอนจบแล้วผมอะไรมันจะสุดเบอร์แล้วนะผมก็จบไปไม่ใช่ว่าผมสำหรับเกมที่สองนะผมแต้ม แปดพันสองร้อย เลยนะครับผมสำหรับตานี้นะยืนทั้งเกมเลยจริงๆนะผม
待ちくたびれ。
โอเคครับผมมาอยู่ gameplay สุดท้ายของเซนโตมารุนะผมกระดานอิมเพลดาวนะผมก็เหมือนคุณปายจะวิ่งขึ้นมาเอาธงสองก่อนนะผมเพราะนิกะเขาเอาธงแรกไปนะครับผมก็น่าจะเติมเกรดสักพักเลยนะผมนอกจากจะมีคนมาเล่นด้วยนะผมไม่รู้ว่าธงกลางเพื่อเราจะดึงได้ไหมซึ่งก็เป็นน้องแชมป์นั่นเองนะผมจากเรือ โอ ซี นะผมเล่นฉลามบุกนะผมหรือโฮดี้นะฮะเหมือนจะมีคน หันมาปุ๊บเจอปั๊บเลยนะผมโรเจอร์วิ่งมาปาดเลยนะผมแต่ว่าโรเจอร์ก็ไม่น่าจะใช่ปัญหาของเซนโตเท่าไหร่แต่เขา dodge ได้เฉยเลยก็สูตรเดิมครับผมกดเคาน์เตอร์แล้วก็ส่งมันลงไปข้างล่างนะฮะติดบล็อกดึงธงด้วยนะผมให้นิกะกระทืบต่อได้เลยนะผมตามสบายนะฮะแล้วก็น่าจะลงไปช่วยน้องแชมป์นะผมโอ้โหรับมือกับสองตัวละครสีเขียวแบบนี้ทุบไปหนึ่งทีแต่ว่านิกะมันกดอมตะนะผมก็เลยไม่โดน damage นั่นเองนะฮะแล้วนิกะวิ่งไปไหนครับนั่นน่ะโอ้วิ่งกลับมาแล้วนะผมฟันสวนเลยครับผมแล้วก็อ้าวเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์แล้วคุณไปแล้วเออเคาน์เตอร์สวนเคาน์เตอร์แล้วมีคนตีเคาน์เตอร์พอดีนะผมก็เลย knockback ติดนะผมแล้วก็หนีออกมาทุบหัวโรเจอร์กระเด็นไปอีกทีนึงผมดึงธงไม่ได้ต่อเนื่องไปนะฮะสถานะหมดมั้งครับผมก็เลยกลับมารับเพิ่มนั่นเองนะผมดึงธงไม่ได้นี่น่าจะ ทำอะไรไม่ได้อีกยาวเลยผมเอาโยนสายฟ้าไม่โดนไม่เป็นไรครับผมเพื่อนเราเก็บงานให้นั่นเองนะผมแล้วนิกะก็มาเติมธงกลางแล้วนะผมแปลว่าคุณปายเนี่ยน่าจะต้องโยกไปเล่นธงอื่นนะผมไม่จำเป็นที่จะต้องยืนซ้อนกันสองตัวในธงเดียวนะฮะต้องแบ่งหน้าที่กันดีๆนะผมคนนึงยืนธงนี้แล้วอีกคนนึงต้องไปยืนคอยโซนอยู่ข้างหลังให้นะผมไม่งั้นเนี่ยโดน backdoor ง่ายๆเลยนะผมต้องคอยดู minimap ดีๆครับผมอ่านเกมดีๆฮะแต่เหมือนว่าเพื่อนทีมคุณปายเนี่ยเขาไปบุกธงสองบ้านเขาหมดเลยนะผมคุณปายก็เลยโดดมาประจำที่ธงกลางนะผมรอโซนอีกทีหนึ่งนะผมมีการตะลุมบอลอยู่ธงสองบ้านเขานะผมก็ชิลเลยนะผมแต่เหมือนจะมีไคโดวิ่งบุกมาถึงธงนี้นะผมแต่คุณปายยังไม่ทันทำอะไรเลยเขา dodge ไปแล้วนะผมยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยนะผมโดดหนีไปแล้วด้วยนะฮะสงสัยกลัวติดสถานะห้ามดึงธงนะครับมันเสี่ยงเกินไปผมจะจะติดช่วงท้ายเกมนะผมแล้วก็ทุบหัวโซโลนะผมบอกเลยว่าตัวละครตัวนี้สามารถตีโซโลเข้านะผมเพราะว่าเป็นกลุ่มหมวกฟางนั่นเองนะผมมันจะได้ buff จาก trait ตัวละครนะผมที่จะตีตัวละครกลุ่มหมวกฟางแรงขึ้นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะผมเพราะฉะนั้นทำ damage กับโซโลเข้าแน่นอนนะผมแล้วตั้งอาชูล่าก็เจอเคาน์เตอร์สวนไปสิครับผมโอ้โหเจ็บเลยปางตายนะโซโลแล้วก็เอาขวานทุบหัวไปอีกทีนึงโดนคู่ไปเลยนะผมโดนบล็อกดึงธงนะฮะทั้งยามาโตะทั้งโซโลเลยนะผมต้องหลบยามาโตะดีๆนะผมเพราะ skill มันค่อนข้างอันตรายแต่ว่าโรเจอร์เข้ามา stun สวยครับผมแล้วก็เคาะไปอีกทีนึงยามาโตะเกือบตายแล้วก็เคาน์เตอร์หลบ damage ได้อย่างสวยงามนะผมโอ้โหถึกเอาเรื่องแล้วก็น่ารำคาญเอาเรื่องเลยนะผมอ้าวโซโลตั้งอาชูล่าต่อเนื่องนะฮะยังไม่เข็ดอ้าวแล้วตายเลยนะผมโดนปาดคามุสลีนะผมเดี้ยงไปเลยนะผมคุณปายจะส่งสติกเกอร์ให้โรเจอร์ไปเอาธงนะผมแล้วเอสยามาโตะมาด้วยนะผมแล้วคุณปายจะทำยังไงครับผม perfect dodge มาอย่างสวยงามแล้วแล้วแล้วยืนมองครับนี่กะจะวัด damage เลยปะเนี่ยโอ้โหรับเต็มเต็มแบบไม่หลบซะด้วยผมเอาเรื่องเกินไปไหมเนี่ยคือจะวัด skill damage ให้ดูเลยใช่ไหมครับว่าเอ๊ะจะมาตกตีเข้าไหมใช่ไหมฮะแล้วนี่ก็วิ่งเป็นไคโดวิ่งเลยนะผมแต่ว่าเขาน่าจะดึงไม่ทันแล้วนะผมก็จบไปเรียบร้อยผมสำหรับเกมสุดท้ายนะผมก็ฝากกดไลค์กันนิดนึงนะผมถ้าไม่อยากพลาดคอนเทนต์ต่อไปก็สามารถกด subscribe ได้เลยผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับเจอกัน จง subscribe